สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมนะครับนะ เจอกันวันที่ 9 ครับเมษายนพี่น้องวันอาทิตย์ครับ วันนี้ไม่ได้งานได้การอะไรเลยพี่น้องครับ หลังจากเอาชวนชมมาเทียบสีแล้วก็ไม่ว่างเลยพี่น้อง เพิ่งจะว่างตอนนี้ครับนี่ ก็ค่ำซะแล้ว นี่ครับพี่น้องครับ ไม้ที่เรา ตัดกิ่งเล็กๆออกเมื่อวานพี่น้องครับนี่ ใช้กาวร้อน หยอดเอาไว้ครับพี่น้องนี่ครับ ไม่ต้องใช้ปูนแดงเลยพี่น้อง แผลเขาแห้งดีนะครับนี่ แผลจะแห้งสนิทดีนะครับ ไม่เหมือนเราใช้ปูนแดงนะพี่น้อง ปูนแดงก็จะ ขาวๆแดงๆไปเวลาปูนมันแห้งนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นไม้ วางโครงสร้างเอาไว้ครับผมนี่ เป็นรากตะขาบนะครับ รากตะขาบ แต่ก็ตัดออกไปแล้วล่ะพี่น้องนะครับ รากตะขาบก็ไม่ได้เอาไว้ ครับ ก็ลีลานิดนึงครับนี่ เป็นรากตะขาบแบบลีลานิดนึงพี่น้อง เพราะว่าผมจะทำไม้สีครับ จะทำแฟนซี กระถางก็จะเบาวิวหน่อยพี่น้องเรางดน้ำครับนี่ดูจากใบเขาเหี่ยวๆนะครับนี่ วันนี้ผมก็มา เทียบสีเอาไว้ครับ เดิมทีตั้งใจจะไล่นั่งแท่นให้เสร็จภายในวันเดียวเลย พอดีว่าไม่มีใครอยู่ร้านครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็ออกไปส่งแบตเตอรี่รถยนต์ให้ลูกค้าครับ มาสด้า 3พี่น้อง กลับมาก็พอดีเลยหลานชายตื่นนอนร้องไห้ <laughs> ไม่มีใครเฝ้าให้ครับ อันนี้คือการเทียบสีนะครับพี่น้องครับ ผมเทียบสีก็เพื่อที่จะเอาไปนั่งแท่นนะครับ ว่า อย่างเช่นชวนชมต้นนี้พี่น้องครับนี่ กิ่งเขามีเยอะพี่น้องครับ8กิ่งนะครับนี่8กิ่ง9กิ่งพี่น้องนี่9กิ่งนะครับก็จะได้ไม้9สีนะครับผม9สีพี่น้อง ผมก็ต้องเอามาเทียบสีก่อนนะครับ ว่าผมจะวางสีไหนไว้ตรงไหนนะครับอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับนี่ อย่างที่เห็นอยู่นี่คือ อันนี้ขอให้รวยนะพี่น้องนี่ ขอให้รวยนะครับ สีมันเด่นดีครับถึงจะเป็น ชั้นเดียวพี่น้องไม่ใช่ดอกซ้อนนะครับ แต่สีมันเด่นดีครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเอาไว้ ตรงเมนนะครับ กิ่งเมนชวนชมก็คือกิ่งตรงกลางพี่น้อง โอ้ยนี่ครับ กิ่งสูงๆนี่ กิ่งเมนพี่น้องครับ สีเขาเด่นดีครับ ถึงจะเป็น ชั้นเดียวนะครับไม่ใช่ดอกซ้อน แต่สีเขาเด่นนะครับ เด่นลวดลายสีสันสวยงามนะครับต่างจาก ปทุมมา ปทุมมานี่สีมันหวานไปพี่น้อง ไม่สามารถที่จะเอาไว้ตรงเมนกลางได้นะครับนี่ เพราะว่าสีมันหวานเกินนะครับ ก็เหมาะที่จะเอาไว้ด้านข้างกิ่งด้านข้างนะครับพี่น้องครับ อย่างขอให้รวยนะครับ เหมาะที่จะเอาไว้กิ่งเมนนะครับ และก็มี เฟอร์รารี่นะครับ เฟอร์รารี่แล้วก็บาร์บี้สามสีนี่นะครับพี่น้อง ขอให้รวยบาร์บี้เฟอร์รารี่นะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่ สีมันเด่นพี่น้องครับสีมันเด่น เหมาะแก่การที่จะเอาไว้กิ่งเมนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูภาพรวมๆนะครับ โอ้ยหมดครับพี่น้อง และอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับนี่ จำสีไม่ได้หรอกครับจำชื่อไม้ไม่ได้ ไม้ต้นนี้ ยังไม่ได้เอาเชือกออกนะพี่น้องครับนี่ เดิมทีจะปลูกมันเป็นไม้แบบปลูกแนวนอนนะครับทรงไม้จะออกแบบตกกระถางพี่น้อง แต่ผมเปลี่ยนแนวนะพี่น้องเคยเห็นแล้วนะ เอามาปลูกให้มัน เป็นแนวตรงนะครับนี่ ก็บำรุงอย่างดีแหละพี่น้องดอกมาเต็มแล้วเนี่ยแต่ผมยังไม่รู้ชื่อมันนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ลูกไม้หัสดีหรือว่า ใช้ไรนะครับ แต่เชอร์เบตไม่น่าจะใช่พี่น้อง เชอร์เบต เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมก็จะตัดทิ้งเลยพี่น้องครับนี่จะตัดนะครับนี่ ไม่ได้เก็บไว้พี่น้องครับ จะตัดออก2กิ่งนะครับ เพื่อเอากิ่งอื่น มานั่งแท่นนะครับอย่างกิ่งนี้ผมก็จะตัดออกไปนะครับ ก็จะเหลือไว้กิ่งเล็กๆพี่น้องครับนี่ ต้นนี้ก็น่าจะได้อยู่ที่3สีนะครับพี่น้องครับ มี4กิ่งแต่ จะได้แค่3สีครับเพราะว่ากิ่งมันเล็กเนี่ย ไม้ก็ออกดอกแล้ว ก็คอย ดูกันต่อไปครับว่าจะเลือกกิ่งไหนไว้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูครับ ว่าการเทียบสีนะครับมันสวยนะครับพี่น้องครับถ้าเราเทียบสีได้นะครับ ถ้าจะนั่งแท่นแบบแฟนซีทั่วไปก็ทำได้พี่น้องนะครับ2สี3สีนะครับต้นเดียวจะมี10กิ่งก็2-3สีก็ ไม่ยากครับ ถ้าจะคิดให้มันลึกๆก็คือการเทียบสีนะครับพี่น้องเทียบสี ไปดูกันพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับนี่ ตั้งใจว่าจะนั่งแท่นเต็มที่เลยพี่น้อง ไปซื้อกาวร้อนมานะครับกาวใหม่เลยนะครับ ก็เลยมานั่งเทียบสีเสร็จไม่มีเวลาเลยพี่น้องครับนี่ นะครับผมเทียบสีไว้นะครับ <coughs> นี่ครับเหมาะแก่การที่จะเอาไว้ในกิ่งเมนมากๆนะครับพี่น้องครับนี่เห็นไหมครับ มันเด่นครับมันเด่นนะครับถึงจะไม่ใช่ดอกซ้อนแต่เด่นมาก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์บี้พี่น้องครับFC ถามว่าอยากได้บาร์บี้นะครับพี่น้องครับ อดทนรอนิดนึงนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณมากๆที่สนใจนะครับพี่น้อง เอาไว้ให้ผมทำไม้ก่อนนะครับ และอีกสีหนึ่งนะครับมี3สีนะครับ ขอให้รวยนะครับขอให้รวย บาร์บี้ แล้วก็เฟอร์รารี่ ให้ดูนะครับนี่เฟอร์รารี่นะครับ เป็นดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามนะครับเหมาะที่จะไว้ด้านบนสุดพี่น้องครับ รองลงมาก็จะเป็นคาราเมลพี่น้อง คาราเมลก็จะเป็นดอกไม้สีเหลืองนะครับ นี่ครับ คาราเมลครับ ก็เหมาะที่จะไว้กิ่งเมนเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวคิดว่า เอาไว้ด้านข้างดีกว่านะครับ จะได้ดูสวยงามกว่านี้นะครับพี่น้องครับ นี่ รุ่งอรุณนะครับรุ่งอรุณก็เหมือนกันพี่น้อง ไม่เหมาะที่จะเอาไว้กิ่งเมนนะครับ สีเขาอาจจะสีสันสวยงามนะครับ แต่ดูแล้วไม่เหมาะนะครับ น่าจะเป็น ไม้ที่ประดับกิ่งอื่นมากกว่านะครับ แม้แต่รวยจังเลยนะครับสีสันสวยงาม สีเขาสวยนะครับพี่น้องครับ ดอกสวยดอกสวยนะครับแต่ว่าสีเขาน่ะ มันจะไม่เด่นพี่น้องมันยังมีมัวมัวอยู่นะครับ ดูยังไงก็ไม่เด่นนะครับ <coughs> แต่ว่าดอกเขาจะดกแค่นั้นเองนะครับสำหรับรวยจังเลย เทียบกันแล้วนะครับ รุ่งอรุณจะเด่นกว่าพี่น้องนี่สังเกตไหมครับนี่ ถึงจะเป็นสีแดงนะครับแดงเลือดหมู นี่ มีแถบขาวนิดนึงแต่ว่ารุ่งอรุณน่ะ วันแรกก็จะออกเหลืองๆแดงๆครับ 2-3 วันไปก็จะเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ รุ่งอรุณ กับ รวยจังเลยนะครับ รุ่งอรุณจะสีเด่นกว่านะครับพี่น้อง ปลางทองพี่น้องนะครับอีกไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ ถ้ามีกิ่งเยอะกว่านี้นะครับพี่น้องครับนี่ ผมก็จะเอาปลางทองนี่แหละ เอาไว้กิ่งเมนพี่น้อง แต่พอดีมันทำไม่ได้พี่น้องครับต้องเลี้ยงเอากิ่งมันก่อนนะครับมันมีกิ่งเดียว ก็ตัดทิ้งไปหมดพี่น้อง เหลือกิ่งเดียวครับ สีสันสวยงามนะครับ ปลางทองนี่จะตัดกันกับคาราเมลครับพี่น้อง นี่นะครับ เห็นไหม มันตัดกันนะครับ ปลางทองแดงขาวตัดสีเหลือง นี่นะครับ สีที่ไม่น่าเอาไว้เมน ที่สุดเลยนะครับ สีขาวนี่ยังน่าสนใจ ที่ไม่น่าเอาไว้เลยคือปทุมมาพี่น้อง ดอกใหญ่ก็จริงครับ แต่ว่าปทุมมา สีมันหวานไปพี่น้อง มันเหมาะแก่ไม้ที่ กิ่งด้านข้างนะครับกิ่งด้านข้าง ไม่เหมาะ กับกิ่งเมน นะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวพี่น้อง เหมาะสุดแล้วครับเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับนี่ ยังไงก็เหมาะที่สุดก็ขอให้รวยแหละพี่น้องครับ มันตัดกับสีอื่นไปหมดเลยพี่น้องครับนี่ นะครับ ตัดไปหมดเลยพี่น้อง ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่นั่งแท่นแล้วพี่น้องครับนะจะนั่งแท่นก่อน อาจจะไม่ได้อัดคลิปเลยนะการนั่งแท่นนะครับ นี่ครับ เป็นดอกไม้ที่บ้านพี่น้องครับนะ วันนี้ก็ได้แต่ เทียบสีกันไปนะครับ ย้ายมาจากโน่นเลยพี่น้องครับเนาะไกลๆเนาะ ครับ นี่ย้ายมาตรงนี้พี่น้องตรงนั้นร้อนเกินครับ ใช้สแลนพี่น้องครับนี่สแลนสีเขียว ครอบเอาไว้นิดนึงพี่น้องครับแดดเผานะครับ เทียบสีไปก่อนครับเราไม่ว่างนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ คอมเมนต์พี่น้องนะครับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปธุระอีก ครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน